เมื่อเราเติมน้ำมันผิดต้องทำยังไง วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆครับ ครับ ในรถปกติหรือรถที่ใช้งานโดยทั่วไป น้ำมันที่เราเติมจะบ่งบอกที่บริเวณฝาถังน้ำมันอยู่แล้วครับ ถ้าเราเติมน้ำมันผิด เช่น รถเครื่องยนต์เบนซิน เติมน้ำมันดีเซลเข้าไป หรือเครื่องยนต์ดีเซลใส่น้ำมันเบนซินเข้าไป เราต้องทำยังไง ช่างเคมีคำแนะนำดังนี้ครับ เมื่อเรารู้ว่าน้ำมันที่เราเติมผิดหรือ ไม่ใช่น้ำมันที่เคยเติม ช่างเคจะให้ห้ามสตาร์ทรถครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราสตาร์ทรถเข้าไปแล้ว ทั้งที่เรารู้ว่าน้ำมันผิด จะทำให้น้ำมันที่เราเติมผิดเข้าไป เข้าไปอยู่ในระบบเครื่องยนต์ จะทำให้รถสตาร์ทไม่ติดอีกเลย ข้อแก้ไขคือให้ถ่ายน้ำมันที่เราเติมไปผิดออกให้หมด โดยการถอดถังน้ำมันลงมานะครับ แล้วคว่ำถังน้ำมันเพื่อให้น้ำมันที่เราเติมผิดออกไปให้หมดก่อน หลังจากนั้นใช้หัวลมเป่าทำความสะอาดภายในถังน้ำมัน เพื่อให้ภายในถังน้ำมันไม่มีน้ำมันที่เราเติมผิดค้างอยู่ ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ ไส้กรองโซล่าช่างเคจะแนะนำให้เปลี่ยนทันทีเลย เพื่อไม่ให้มีน้ำมันที่เติมผิดตกค้างอยู่ภายในรถนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดถังเสร็จแล้ว อีกทั้งเปลี่ยนไส้กรองโซล่าเรานำน้ำมันที่ถูกต้องเติมเข้าไปในรถนะครับ พร้อมทั้งสตาร์ท สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างปกติ สังเกตได้นะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เครื่องยนต์ทำงานปกติ สัญลักษณ์ไฟจะไม่มีปัญหา เครื่องยนต์จะไม่มีอาการสะดุดหรือดับเท่ากับว่าเราใช้งานรถได้ปกติแล้วนะครับ ในส่วนของรถเบนซินนะครับ ถ้าเราเติมน้ำมันผิดเข้าไป ถึงแม้ครั้งแรกเราจะสตาร์ทเครื่องติดก็จริง แต่มันก็จะติดและดับทันทีเลย ใช้วิธีเดียวกันครับ ถอดถังน้ำมันลงมา แล้วใช้หัวลมเป่าทำความสะอาดภายในถังให้หมด ถ้าชุดกรองเบนซินสามารถเปลี่ยนได้ช่างเคแนะนำให้เปลี่ยนทันทีครับ เพราะเนื่องจากว่าน้ำมันที่เราเติมเข้าไปผิดอาจจะเข้าไปสะสมหรือกัดชิ้นส่วนภายในชุดกรองเบนซินก็ได้ครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วกลับมาประกอบใช้วิธีเดียวกันครับ สตาร์ทเครื่อง สองถึงสาม ครั้ง โดยดูรอบเครื่องว่าสะดุดผิดปกติ หรือมีสัญญาณไฟโชว์หรือไม่ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้รถได้อย่างปกติแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ